เบลไหนลองเล่าให้โกฟังหน่อยดิว่าว่าเป็นยังไง
คือ ผมมายืนอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็มีคนใส่ใส่ฮูดลายลักษณ์อะเดินเข้ามาถามว่า DMH ช่วงนี้ว่างไหมครับอยากกระชับมิตรด้วยผมก็บอกว่าผมไม่ใช่คนตัดสินใจครับรอคุยกับพี่เกตเลยครับ
ถ้าผมถ้ามันมันต้องบอกว่า
อืม
อย่างที่ผมอะผมไม่เคยผมไม่เคยข้ามหน้าพี่น้องในแก๊งก็ไม่เคยข้ามหน้าผมเหมือนกันพี่ เพื่อนผมทุกคนนะพี่
อืมแต่มันมันไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมไอ้สีเขียวอะไรอะ
ยิ่งไปกับยิ่งยิ่งไปกับยามันเฮดแหละ ไม่มีแน่แน่แน่นอนพี่
โกเหรอ
ครับพี่เกมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
แปดร้อยเจ็ดสิบ
โก
พี่จะเข้มเกินเอ้ยว่าไงพี่ชาย
ครับพี่มีอะไรคุยด้วยอ่ะ
ได้พี่ตอนนี้เลยเหรอตอนนี้ไหม
ตอนนี้เลยก็ได้อยู่นี่โอเคครับ
ได้แป๊บนึงนะผมคุยกับเพื่อนผมผมคุยกับแก๊งแป๊บนึงแป๊บเดียวพี่พี่รอนี่ก่อนก็ได้
ได้ครับได้ครับ
ฮัลโหลเพื่อนคุย
พี่มีอาหารปะ จานหนึ่ง
อาหารไม่ไม่มีเลย
เอ้ยมีใครมีอาหารไหมครับนึง อาหารไหมครับจานหนึ่งครับ สามสามศูนย์
พี่
ฮัลโหล
พี่พี่อยู่ไหนพี่ว่างยังเนี่ย
อ๋ออ่าพี่เล่นอยู่น่ะเล่นอยู่ที่
ทันทันทันผมไหมเนี่ยรถอะพี่
เหี้ยลงไม้แล้วหัวเนี่ย
อ๋อรถใช่ไหมกี่ทุ่มนะ
ผมมาตีสองทุ่มพี่
สองทุ่มเหรอเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรไปบอก ไม่แน่พี่อาจอาจเดี๋ยวดูก่อนไม่แน่อาจจะมี
เพราะผมไม่ได้ลงมาเล่นไง
โอ้ย
story หรืออะไรก็ตามเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาให้แต่หน้าเดี๋ยวพี่
ปืนก็ไม่
อ่า
เอาให้ได้อ่ะโอเค
เอาเราจะคุยกับไรลักษณ์
อ่าอ่าอ่าก่อนสอง
ได้
ไปไหนอะ
ทุ่มนะ
ครับได้ได้ครับได้ครับ
ครับครับครับ
คุยดีคุยดีเดี๋ยวพี่คุยกับพวกกูกัน
มาแล้วครับ
ครับ
ครับพี่ชายว่าไงครับ
ครับไม่พี่จะถามว่ามันมีมันในในในแก๊งเรามีใครนะสูตรไอ้ยใส่สูทแล้วก็หัวสีอะไรนะโก
คนไหนพี่
ไม่ไม่รู้อ่ะคือพี่อยากถามว่า
ลูกเมื่อกี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีอยู่ตอนตอนเย็นเห็นน้องพี่บอกว่ามีมีแก๊งเราเดิน
อ๋อ
มาบอกพี่ว่าจะขอเล่นแบบกระชับมิตรอ่ะอันนี้โกรู้รู้ไหมอ่ะ
หืม ไม่รู้พี่ไม่รู้
จริงอ่ะ
มีด้วยเหรอแก๊งผมตอนเย็นมันมันยังไม่ได้เข้าเมืองเลยนะเพราะว่าผมเรียกรวมก็ทุ่มหนึ่งส่วนมากส่วนใหญ่มาเรียกทุ่มหนึ่ง
สีเขียวลากไฟอ่ะ
ไม่มีนะหัวเขียวแก๊งผมพี่
ฮะ
ไอเฉินหรือเปล่าพี่
พี่ ไม่พี่ก็เลยพี่ก็คิดว่าเป็นแก๊งเรานะจริงๆมามาถามบอกว่าจะเล่นไอ้นี่มาถามกระชับมิตร พี่ก็เลยอยากถามโกไงว่าเออเอ้าปกติโกคุยกับพี่ใช่ไหมล่ะเราก็คุยคุยกันสองคนอยู่แล้วเพราะคงไม่มีให้ใครมาคุยคุยผ่าน
อ่าใช่ใช่เพราะว่า ใช่เพราะถ้าถ้า อ่าถูกถูกต้องพี่ถ้า ถ้าจะคุยเรื่องเล่น story ไงต้องเป็นผมคนเดียวเท่านั้นพี่ไม่ผมก็โบ๊ทแค่สองคนพี่พี่เกต
อืมพี่ยังถามน้องเลยว่าเป็นโบ๊ทหรือเปล่าหรือเป็นโกเพราะสุดท้ายถ้าถ้าจะคุยเรื่องไอ้พวกเนี้ยโกกับโบ๊ทน่าจะไม่ไม่ได้ข้ามหัวพี่อยู่แล้วอะจริงป่ะล่ะก็ต้องคุยกับพี่อยู่แล้ว
อืมใช่อยู่แล้วพี่ใช่ครับพี่ใช่
ใช่นะพี่ก็เลยมาคุยกับโกเงี้ยว่ามันอาจจะโดนใครเขาเลือนหรืออะไรเปลี่ยนเปลี่ยนชุดมาไหม
ชุดไร้ลักษณ์เลยเหรอพี่
ถ้าไอ้น้องบอกนะลองพี่ไม่เอาลองคุยกับน้องคนที่เจอไหมต่อให้ให้น้องมาเล่าให้ฟังมางั้นโกไปกาลาดกลางกับพี่นะ
ได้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 พี่ได้ได้ได้ อ่าได้พี่ไปไปไป
ได้ครับน้องโอเคครับ
พี่จะไปโกไหนพี่
ไปเอาแล้วโกมีรถนี่ไง
มี
อ๋อ
เหรอหยอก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 เฉยๆพี่จะ
นะ ไปกันกี่โลอ่ะ
อ่ะอีเราไม่มีนะครับพี่ชาย
อ๋อ แล้วแข่งแข่งเสร็จยังอ่ะไอสปอร์ตเราอ่ะ
ก็ก็ก็น่าจะการันตีเข้ารอบแล้วอะพี่แต่ว่ายังยังไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงพี่ตอนนี้
อ๋อ โอเค เฮ้ยแล้วของเรานี่มันเจอกันวันไหนอ่ะไอ ออสตา
ไม่รู้เหมือนเดิมครับผม
เออพี่ก็ไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้เลยเนาะคือเขายังไม่จับสายเหรอ
ครับ ใช่พี่ใช่เจอกันตลาดกลางพี่พี่เลิฟ
ได้ได้ครับได้ครับ
ผมบอกเลยนะถ้า เจอวันที่ผมอาทิตย์ผมไม่อยู่พี่ก็หาคนมาแทนด้วยละกันนะไม่ตรงกับศุกร์เสาร์อาทิตย์อะ
วันไหนอะ วันไหนนะวันที่แข่งอะนะ
ถ้าใช่ถ้าสมมติมันตรงกับวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดอะ
อืม ถ้าวันแข่งอะ
ไม่ได้เล่นไม่ได้จริงๆเลย
ถ้าวันแข่งอะไม่มีปัญหาแต่ถ้าสมมติมี story หรือมีอะไรที่จะต้องไอ้เนี่ยกันอะ
มันก็ต้องสลับออกอะพี่
มันคุยได้อยู่แล้วพี่มองว่าคุยได้เอาแบบชวนพร้อมๆเลยให้ถ้าวันใดถ้าจะเล่นกับอา
แต่ผมว่าไม่ใช่อะไรหรอกถ้างั้นอะ
ไม่ใช่เนาะ
ถ้างั้นแม่งไม่มีคนเลื้อนชัวร์เลย
ใช่วะ ไอเบลไอ ใครอยู่กับไอเบลบ้างอ่ะ เฮ้ยมีมีใครอยู่กับไอเบลบ้างอ่ะมีปะ มีเบอร์เบลปะขอ
มีมี
เออโทรให้เบลมากาลัดกลางดิ
เบลไปกระดาษกลาง ไปกระดาษกลางไปกระดาษกลาง
เฮ้ย
พี่เกต ทำไมมึงต้องมีคำถามไว้ไอ้ตัดนี่
อยู่ เนี่ยคือ
พี่เกตอยู่ไหนอะพี่เกต
เร็วๆเลย รีบไปเลย
โหลตั้ม
เกตพี่เกตอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอะน้อง
เออบ้าน SMD พี่
หรอคืออย่างงี้พี่อ่ะมันมีอามันมีอามาขอเล่นกระชับมิตรแต่ตอนเนี้ย พี่คุยกับโกเมื่อกี้นี้โกมันบอกว่าไม่มีไม่ได้พูด แล้วแบบว่าเหมือนกับไม่ใช่คนในแก๊งแต่ว่ากำลังจะคุยกับไอ ไอไอไอเบลอยู่ว่าใส่สูทหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออหรือเปล่าแต่พี่กำลังมากระดาษกลางมาคุยกับโกมันอ่ะ
ฟังมันจะไปใช่ปะ ได้ได้
คนรอต่อคิวเข้ากี่คนวะพี่
คนรอต่อคิวก็จะมีที่มีรอก็มีไอฟอร์ดเราบาร์มันมาทุกวันไอเนี่ยมันโหดไอนี่โหดเลย มันเป็นแบบโหดจริงอ่ะพอๆกับไอ้บ้าบ้าพอๆบ้าบ้าพอๆกันนะกับพวกไอมอนพวกอะไรพวกนั้นละ อืม แล้วก็ มี มีตัวละครลับตัวละครลับอีกหนึ่งคนที่พี่ยังไม่ได้บอกใคร
พี่เกตเรียกมาคุยครับน้องชาย
อ๋อพี่เกตเหรอ
ครับ
อ่าใช่
ได้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเบลนะโกไอเบลนี่ไง
ครับ
เออเบลไหนลองเล่าให้โกฟังหน่อยดิว่าว่าเป็นยังไง
คือ ผมมายืนอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็มีคนใส่ใส่ฮูดลายลักษณ์อะเดินเข้ามาถามว่า DMH ช่วงนี้ว่างไหมครับอยากกระชับมิตรด้วยผมก็บอกว่าผมไม่ใช่คนตัดสินใจครับรอคุยกับพี่เกตเลยครับผมบอกแค่นี้แล้วเขาก็โอเคครับขอบคุณครับบอกอย่างนี้ ใช่ใช่ครับ
เออพี่ก็เลยถามพี่พี่ก็เลยเนี่ยคุยกับโกไงว่ามันมันอันนี้เพราะเพราะอย่างที่พี่บอกแหละโกกับพี่มันมีอะไรมันก็คุยกันได้จริงปะล่ะ
ใช่ใช่พี่ใช่
เออพี่ก็อยากรู้ว่าถ้าเผื่อ
ผมไม่ต้อง dark chat เลยนะพี่เกตผมพูดจริงเพราะว่าพี่ก็รู้ว่าพวกผมวางตัวยังไงอ่ะมันถ้าผมถ้ามันมันต้องบอกว่า
อืม
อย่างที่ผมอ่ะผมไม่เคยผมไม่เคยข้ามหน้าพี่น้องในแก๊งก็ไม่เคยข้ามหน้าผมเหมือนกันพี่เพื่อนผมทุกคนนะพี่
อืมแต่มันมันไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมไอ้สีเขียวอะไรอ่ะ
ยิ่งไปกับยิ่งยิ่งไปกับยามันเฮดแหละ ไม่มีแน่แน่แน่นอนพี่แก๊งผมไม่มีคนหัวเขียวพี่
โหแม่งว่าโดนเลือน
<laughs> ผมยืนอยู่งงไง
อืมเพราะ
เรือเรือมันเยอะพี่มันเด็กๆมันก็อยากให้เราตีกันนะพี่เนาะเอาจริงๆอ่ะพี่ก็รู้อยู่อ่ะ
อ๋อเออ เนอว่ะน่าจะใช่อันนั้นอ่ะแล้วมึงคือมึงดูทรงแบบมันมันแบบพูดแบบเป็นดีๆเลยเหรอหรือว่าไงไอไอ
แต่มันก็พูดดีๆเลยอ่ะ
เหรอ
ผมก็งงไง
เออถ้างั้นก็น่าจะน่าน่าจะไม่ใช่เพราะพี่ก็อยากฟังจากปากโกไงโกบอกมันไม่ใช่แล้วพี่ว่าก็ไม่ต้อง
ใช่พี่ถ้า
dark chat แล้วเพราะสุดท้ายมันก็ไม่ไม่ได้มีอยู่แล้วจริงปะล่ะ
ใช่ใช่พี่ใช่ครับไม่มีแน่นอนพี่
อืม
ว่าไง
ได้
แต่แต่ถ้าแต่ถ้ามีมีมีแล้วเขาได้บอกชื่อไหมครับ
มีอีกเท่าไหร่
เออเขาได้บอกชื่อปะ
เบล
ไม่ผมไม่ได้ถามชื่อเลยพี่ไม่ได้ถามชื่อแล้ว
เอามาตรง
อืมแต่เพราะสุดท้ายน้องมันไม่
หัวทรงลากไซด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ทรงไหนในในในแก๊งมีคนใช้ทรงนั้นไหมอ่ะ
เออเนี่ย
ไหนวะ
ไม่มีเลยตรงนี้ไม่มีเลยพี่ลักไซที่เขาใช้กันเยอะๆอะ
เนี่ย
มูเลตป่ะมูเลต
ใช่พี่ใช่แต่ข้างข้าง
อย่างของอย่างของไอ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 คิวปะอย่างของไอคิวปะ
ลักไซมันเป็นสีเขียว
ใช่ปะแต่เป็นสีเขียว
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ผมผมเขียว
ที่มันจะสองสีอะ
ผมแบบพี่ฟาวเดอร์อ่ะพี่แต่ข้างล่างเป็นสีเขียว
อ๋อแบบไฟฟาวเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ย ข้างบนเป็นสีแดงปะ
สีเทามั้งสีเทาสีเทา
สีแดงแดงแดงข้างล่างเขียวๆปะไปแต่งอยแต่งอยอ่ะ
อืมเออมันก็ตกใจโหคิดว่าเอาแล้
ว่า
วไอ้ที่คุยกันไว้โกจะตีแล้วเหรออะไรอย่างงี้ไง
ไม่ใช่ครับ ใช่พี่
เออ อ๋อโอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกน้องพี่ถามแค่นั้นแหละ
แต่ดูแก๊งผมนี่พี่แก๊งผมตีตำรวจอีกแล้วพี่ดูดิ
ตีแล้วเหรอตอนนั้นตีเรื่องอะจุดสิบเหรอ
ไม่รู้พี่ ไม่รู้พี่หมั่นไส้ตำรวจมั้งพี่
อืมหาแฟนตำรวจ ตี
ไปเล่นลี่มาล่าสุดหูย ถึงใจเลยพี่
ทำไมอ่ะ
ตำรวจอะ
เหรอ
ทุกเหลี่ยมทุกคมมันเอาผมหมดพี่ว่าไง
รออะไรอ่ะพี่ผ่านมาเยอะแต่สุดท้ายมีปัญหาจริงๆพอพอใครก็ไม่ก็ไม่อยากมีปัญหากับมันหรอกจริงไหมล่ะตำรวจอ่ะแต่
ใช่พี่
บางทีมันก็ชอบทำให้เราอยากมีปัญหา
พี่เบล
ดูอย่างเมื่อวานอ่ะ
เออจริงนะ
เมื่อวาน <laughs> เมื่อวานไอ้เฟนดิเขาไปงัดบ้านมาแต่รถอ่ะมันมันไปจอดอยู่ข้างหลังแฟนมันอ่ะจอดกลัวโดนปล้นแต่นะมันมันน่าจะผิดแหละไอ้เฟนดิมันน่าจะผิดแหละเพราะรถไม่จอดหน้าบ้าน
พี่ อ่ะฮะ อือฮึ
พอ พอออกมาตำรวจล็อกยิงตุ้มตุ้มล็อกไอ้เฟนดิโดนไปนู่นอ่ะยึดยึดของปืนแล้วก็โดนปรับไปเยอะเลย
โดนยึดของปืนด้วยเหรอ
โดนของปืนอะโดนยึดออกมามันยิงเลยอะ
ไม่ใช่ซวยจัดเลย
จริงแล้วบอกว่ารถบอกแล้วก็โดนคดีเดินเดินงัดร้านเอ้ยเดินงัดบ้าน แล้วมันก็เรียกสภามาด้วยนะให้สภามาบอกว่าประชาชนช่วย ช่วยนี่ช่วย
ตำรวจอะนะพี่
เออแล้วน้องพี่มันก็โวยวายดิแล้วพอโวยวายเสร็จมันมันก็โยนขี้มาบอกนั้นคุยกับสภาเองแล้วกันครับแต่สุดท้ายอ่ะไม่ผิดเพราะงัดบ้านมันไม่ได้เป็นงานแก๊งหรืออะไร
ไอ้ตำรวจ อืมเข้าใจพี่
อืม
มันใครทำก็ได้นะพี่เนาะการบ้านอะ
ใช่ใช่ใครทำก็ได้ไงแต่เหมือนมันจะเอาทุกดอกอ่ะ อย่างที่บอกอ่ะอะไรที่นิดหน่อยมันก็เอาหมดอ่ะ
เหมือนผมไปเจอมา
และที่ตีมันมากๆนะ
อะไรนะพี่
มันไม่ชอบนะ
รออืมรออะไรอะพี่ ผมจัดผมแบบไม่คุยแล้วเดี๋ยวเนี้ยตอนยิ่งตอนนี้ล่าสุดอะโอ้โหแต่ เรื่องอื่นผมก็ยังรับได้หมดนะพี่แต่ไปเจอเรื่องไอ้นอนนอนแดกอะมันยังไม่แก้เลยพี่
อ๋อยังไม่หายอีกเหรอ เออก็เอ้า
โอ้โหตายตายตายแดกนอนแดกอะพี่ครบสูตรอะเรื่องปิ้งย่างอะ
อย่างมันเอาจริงๆว่ามันมึงมันมันคือ roleplay อะที่เนี่ย มึงเล่นมันมันก็
<laughs> อย่างน้อยมันอย่างอย่างน้อยมันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็มันก็ไม่ควรมีนอนแดกอะพี่
ไม่มีขนาดตาแล้วมันยังแดกตื่นพอเพื่อนทุบมันเสร็จแล้วเสือกเอาน้องกูไปขังต่อแล้วกูจะตีมึงเพื่ออะไร
<laughs> รออะไรอะพี่เฮีย พี่แล้วผมเจอผมเจอกันไหมพี่ พี่ว่าไงมันมันมันฆ่ามันมันมันฆ่าเพื่อนผมแล้วแล้วมันอุ้มแล้วมันอุ้มคาตีนแล้วเอาไปเอาไปเล่นในไฟต์ต่อพี่ว่าไง ตำรวจอะ
เออ
โอ้โห
โอ้
นึกว่าแก๊งไอ้เหี้ย
เจอเจอมันกักศพนะมีนะพอฆ่าเสร็จไม่เอา
โอ้โหตำรวจมันกักศพนะมันกักคา
มันเอา มันเอาศพไปกักข้างนอกเลย
เกต กักขึ้นรถไม่ว่าพี่รู้ไหมของผมมันกักกันไหมพี่
เออ
มันเอาขึ้นหอไปแล้วไปไล่ต่อพี่ว่าไง
<laughs> เฮียถูกถูกดอก ของพี่มันนะฆ่าพี่เสร็จแต่มันไม่กักในระระเบียงบ้านนะมันออกไปข้างนอกแล้วคิดดูถ้าเป็นอีกแก๊งหนึ่งที่แบบว่ามามาชนกับพวกพี่อ่ะ
อ่าเรียบร้อยอะก็ก็เอาไปเลยพี่
มัน มันมาโฉบไปเลยนะ เออ
รออะไรพี่ชาย
นั่นแหละมันต้องให้เสียหายก่อนไงถึงบอกเดี๋ยวแก้ไขพวกนั้น ต้องคุยจริงๆอ่ะ อืม
เอาดีปล่อยเจ้า
นั่นแหละพี่ถ้าพี่จะคุยก็เรียกเรียกผมด้วยแล้วกันพี่ผมก็อยากอยากใส่เหมือนกันพี่อยากอยากคุยกับตำรวจเหมือนกัน
ได้ อ๋อจากตลอใช่ไหมเอาไหมล่ะเอาวันวันใดวันหนึ่งถ้าแบบพี่ไม่ไหวจริงเอาแบบว่า
ใช่พี่ชาย ได้พี่ก็บอกพี่พี่พี่ก็พี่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 ฮะ
กะเองกับพี่ตีกันไหมล่ะ ไม่ตีตำรวจ
อ๋อพี่ตำรวจ
เออแบบรวมกันอะรวมมันตีตำรวจอะ
มันพี่ตีพี่พี่ฟังนะตีมันไปมันก็ไม่ได้คิดไม่ได้เปรียบกับเปลี่ยนผมว่าคุยดีกว่าพี่เราเปลืองของเปล่าๆทั้ง
คือมันจะมียา ระวังนะยากันยาตันยาวิ่งอะ
อ๋อเออได้เผื่อเผื่ออย่างงี้ไงมันจะมีอีกวิธีหนึ่ง
สองคนจริงๆอ๋อสักครั้งหนึ่งก่อนเหรอพี่เหรอ
กระทืบก่อนใช่กระทืบก่อนแล้วเราค่อยไปคุยไงตบหัวแล้วก็ใช
เลี้ยงด้วยลำแข้ง่
ต้องแบบนั้น
ถูกไหมอ่าเลี้ยงด้วยลำแข้ง
ไม่ตบไม่ตี
ดีดีพี่
ฟิล์มฟิล์ม
มันไม่ดีขึ้นไง
แล้วเป็นไงบ้างพี่พี่
เออ
ในรถสี่มียาวิ่งอะไรพวกนี้อยู่ปะ
เกตช่วงนี้พี่พี่บ้านเลือกสียังครับพี่ใกล้ยัง
โหลืมหมดแล้วไม่เอา
มันจะเวลสี่ไหมมันมันก็เวลสี่ได้แล้วอะโกแต่พี่ยังไม่ได้อัพเลย
เขาใช้ไปไหนเดี๋ยวรอรอแท็กไอมอนไอมอนมันขับไปอยู่ที่รอ
เหมือนกันเลยพี่พี่พี่อัพพี่อัพก่อนได้ไหมพี่อยากรู้อะ
อืมพี่
อยากรู้อะ
เอางี้ป่ะ เมื่อวานพี่จะจะไปกดอัพพอพี่กดไปที่อัพมันไม่ขึ้นเมนูอะไรให้พี่สักอันเลยพี่ก็เลยไม่ได้อัพอะไรเลย
อะไรพี่ <laughs>
เออมันไม่ขึ้น ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรละก็เลยปล่อย ก็รอเนี่ยรอสี่สิบสี่สิบดีวะรอแบบว่าเล่นไอ้นี่มาบ้านน่าจะเวลห้าก่อนแล้วจะเอาเงินทองไปเล่นทำไมวะกูว่าน่าจะไม่ได้เล่นหรอกมั้งไอ้สี่สิบสี่สิบอะโก
อืมผมว่ามันก็
ถ้ามันมาปุ๊บเพราะพี่ก็ไม่อยากได้เงินทองแล้วอ่ะ
อ่าใช่ถูกแล้วไอ้ดอกบ้านมาสมมติถ้ามันถ้ามันเจอถ้ามันเจอถ้ามันสุ่มแล้วเจอแก๊งแก๊งเล็กเราก็ตีเจอแก๊งใหญ่เราก็เลี่ยง
เออ
สุดท้ายมันไม่ไม่ไม่รู้อ่ะถ้าเป็นผมผมก็คงไม่รู้ว่า แต่อย่างแต่อย่างที่พี่พี่พี่หมัดเคยบอกว่าอาจจะมีแบบว่ามาซื้อของในบ้านได้เลยถ้าเป็นกิจกรรมตอนนั้นก็อาจจะมาเล่นสนุกสนุกก็ได้พี่ใครก็จะไปรู้ถูกปะล่ะพี่
อืม แล้วก็ก็ลองดูเผื่อมันมีอะไรเล่นแ
แต่ยายังไม่ได้ครับหรอน้องสั่ง
ยังครับพี่
ต่ มันมันก็นานไป <laughs> มันก็นานจริงๆอะเนาะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวบอกว่าเรียกเงินเท่าไหร่
เออ
พี่เลขอะไรพี่
มันไม่ใช่หรอกอ่ะพี่ไม่ว่าหรอกเองกับพี่อ่ะ
ไม่ใช่
มันมันมันก็แข็งพอกันอ่ะมันไม่มีปัญหาอะไรแล้วคิดดูอย่างบ้านคนอื่นแล้วเขาจะเอาเงินทองที่ไหน
ห้าสามเก้า
ใช่ไหมล่ะโก
เข้ากี่หลังแล้วเนี่ย
แล้วถ้าโกกับพี่ไม่ได้ขายเงินยาวิ่งกับยานั้นให้คนอื่นอ่ะแล้วเราใช้กันสองคนอ่ะ
ถูกพี่
ตายห่าดีเราก็
อ่ะ รออะไรทั้งเมืองก็ไม่พี่เออสู้อยู่สองคนนะพี่มันก็
อื้อฟื้อกันสองคนดิ ใช่
ผมบอกกับพี่ว่านั่นแหละก็ ต้องรอพี่ชาย
ก็รอเห็นเขาประชุมอยู่เขาเขาเดี๋ยวเขาก็อัปเดตแล้วนี่น่าจะ เดือนเดือนไหนเดือนนี้เหรอเดือนนี้ปะ
ครับพี่ใช่ใช่ เดือนนี้แหละพี่เห็นเขาบอกว่าไอเดือนนี้พวกพวกรถพวกรถก็จะเดือนนี้ป่ะพี่เนาะ
ใช่
พี่เกตแกแกพี่มีรถสีนอกนอกนอกจากไฟฟ้าป่ะพี่
ไม่มีเลยพี่มีแค่
ไม่มีใช่ไหมพี่
ฮะ
แค่คันนั้นแหละ
เพราะว่าตอนนี้ผมไปไปตีล่าสุดมารถรถสี่ผมมันมันมันเหมือนโคมดาร้านเลยอะพี่มันใช้ทำมันใช้อุ้มยังไม่ได้เลยพี่
รถฟรีโคโมดานะ
ใช่ใช่มันคือคือ บี เอ็ม ผมอะพี่ บี เอ็ม เก่าอะพี่
อืมอ๋อต้องรอดูว่าเขาจะเอามาให้แก้เมื่อไหร่เพราะก็นานแล้วเนาะโมเดลอะเนาะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่พี่
เออเอาจริงไหมเพราะเพราะสุดท้ายอะรถแต่ละคันที่อย่างไอ ไอคันเนี้ยแม็กลาเรนอะก็ประมูลมาแพง แต่วิ่งเท่ากับไอคนที่แม่งประมูลรถส่วนตัวแบบไม่เท่าไหร่เองแล้วก็แบบรถรถบางคันเราประมูลมาแพงแต่วิ่งเท่าบางคนประมูลมายี่สิบกว่า เอ็ม อะ มันอืม
อืม ใช่ใช่พี่มันมันก็สุดท้ายเราเราประมูลแพงเพราะมันเป็นเรื่องที่โมเดลพี่เนาะ
อืมใช่
มันก็อยากจะได้เรื่องโมเดลอยากจะได้รถที่แบบประสิทธิภาพมันดีๆไม่งั้นแต่เขาจะขึ้นชื่อว่าส่วนตัวมันก็ยิ่งต้องดีนะพี่เนาะ
อืม อืมแต่เขาน่าจะทำน่าจะไม่นานมั้งเพราะมันก็นานแล้วนี่
อืม ไม่น่าแหละผมผมก็รออยู่พี่ก็น่าจะใกล้ๆนี้แหละเพราะเห็นพี่พี่โดบอกว่าต้นเดือนช่วงนี้แหละ
อืม
ใกล้แล้วมั้ง
พี่โคตรคิดถึง บี เอ็ม เลยอะ
เออผมโคตรคิดผมโคตรคิดถึงนะพี่
เออ
ผมเล่นลี่ล่าสุดขับไฟฟ้าแม่งมันแม่งไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่เลยพี่
ไอ ไฟฟ้ามันได้แค่ต้นมันไม่ไม่
เออ
มันบูทไม่มันเนาะจริงวะ
ใช่ใช่ใช่พี่มันสู้รถน้ำมันไม่ได้พี่ไม่มัน
ไม่มันมันแบบ เออรถน้ำมันแม่งมันจริง เออ
โอเคครับพี่เกตเดี๋ยวผมไปประชุมแก๊งก่อนนะพี่
ได้ ได้ครับได้ครับโอเคครับน้อง
ครับพี่ขอโทษทีนะครับถ้าถ้ามีถ้ามีอะไรพี่ก็ถามผมได้เลยครับพี่ตรงๆได้เลยครับพี่ชาย
ครับ ได้ได้ถ้าโกมีอะไรโกก็คุยกับพี่ตรงๆแล้วกันนะน้องเนาะ
โอเคครับพี่เลิฟ ได้ได้ได้พี่ได้ครับผมไปแล้วพี่เกตเจอกันพี่
ครับครับโอเคครับครับเจอกันครับ นั่นแหละไหนไอ้เบลไหนอะเบล เบลไป
ไอเบลไปงานร้านละ
เออนั่นก็คงไม่มีเพราะเพราะอย่างที่บอกอะไรอะเพราะว่าถ้าถ้ามันมีอะไรจริงๆอะมันโกมันต้องคุยคุยโดยตรงกับพี่อยู่แล้วมันไม่ได้แบบทำหน้าอยู่แล้วอะแต่ถ้ามัน
เอาจริงคนมันจะกล้าทำแบบนั้นเลยเหรอถ้าไม่ใช่แก๊งจริง
เลือนนะแบบนั้นอะมันทำให้ไอ้นี่กันเลยนะ จริงนะมันทำให้ <laughs> มันเลือนจัดเลยนะใส่ใส่แต่
ๆหรือ
ทำอะไรอะพี่
โกมันไม่รู้หรือเปล่าว่ามีจริงๆอ่ะ
ไม่ไม่มีหรอก โกมันก็มัน
ทำอะไรอะพี่ทำอะไรอะ
สวยพี่โตเกียวพูดไปพี่
อืม
ผมผมว่ามีนะเอาจริง
เออมันจะมีใครมากล้าทำอะไรอย่างนี้อะจริงปะล่ะ
เออใครมันจะกล้ามาทำอะไรแบบนี้แต่แต่แค่ว่า
น่าจะให้กูไปถามน้องดูก่อน
แต่แต่แค่ว่าเขา
เดี๋ยวมันก็ไปถามเชื่อเด็มันถามอยู่แล้ว
แต่ผมว่าเขามั่นใจคนในแก๊งเกินไป
แต่ถ้ามาคนเดียวแบบนี้มันก็ดูแปลกๆอยู่
ใครทำอะไรไว้ฟิก
แหมฟิก
มันตั้งสี่สิบคน
กูถามหน่อยเขามั่นใจคนในแก๊งคนหนึ่งมึงทำอย่างมึงทำอย่างแก๊งเขาอ่ะ เป็น
อ่ะ
เป็นแบบไอ้เนี่ยนะแก๊งเขาเขาก็พูดรู้เรื่องนะแต่แก๊งเราอ่ะพูดไม่รู้เรื่องนะอย่างมึงเลยอ่ะหนึ่งเลยแหละพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
โอ้พูดพี่ก็พูดตรงไปพี่ก็เสียใจ
ดูอะไรเงี้ย
เออ
หรอกเกิดมันฆ่าตัวตายขึ้นมา
เฮ้ย
นั่นแหละเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาเชื่อใจอย่างที่กูกูก็เชื่อใจพวกมึงว่ามึงไม่ได้ไปเรียนแล้วเข้าใจไหม
ทำไงอ่ะ
ถูกถูกพี่เชื่อใจผมได้
เออนั่นแหละมันก็มันก็เหมือนกันอย่างโกโก้มันก็มั่นใจเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะใช่พวกมึงอาจจะเลื้อนแหลมเป็นบ้างแต่กูมั่นใจตอนเนี้ยมึงไม่ได้ไปแหลมหรือไปเลื้อนหาเรื่องใครก่อนแล้วอ่ะเหมือนกัน
แต่ก่อนผมก็ไม่แหลมนะเอาจริง
เออนั่นแหละมันมันถ้ามันมั่นใจแต่ถ้าถ้ามันมันนั่นจริงๆอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะมันจับตัวไม่ได้ แต่ถ้าแต่ถ้ามันอยากตีจริงก็มันก็ได้ตีอยู่แล้ว แต่ถ้ายังไม่ตีก็ไม่เป็นไรเราก็ เราก็รออยู่แล้ว เราก็รอคนมามามาจิ้มอยู่แล้วใช่ไหมโก
ก่อนเจี๊ยบ
อืม
อยากด่าคนว่ะ
ขึ้นลงขึ้นรถหน่อยดิรถล็อก
อยากด่าไอ้รถเอ้า